สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าของวันที่ 27 เมษายน 2568 จ้า มื้อนี้ลูกหลานก็พามาเลาะป่าเลาะดงหาหน่อไม้คือเก่าจ้า มื้อนี้สิโชคสิหมานสิได้หน่อใหญ่บ่หรือสิบ่หมานก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลูกหลานแหน่เด้อจ้า ก่อนสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นและเป็นกำลังใจให้ลูกหลานจ้า เดี๋ยวให้ไปลุ้นนำกันจ้าว่าสิโชคสิหมานบ่จ้า เอาจนพูน เห็นแล้ว เป็นทางสับให้กัน ลงไปทางไหน เตรียมหาทางสับใหม่กันพี่น้อง สับบ่ถืกทาง อื้อ หกแฮงค่ะ ทางเข้าก็ได้ เข้าป่าอนามัย ก็หกไปธรรมดา นี่ มันทางสับพี่น้อง โอ้ย จ้อนเด้อจ้า กองแล้วจ้ะ เอาของไปสับอีกทางหนึ่งค่ะ นี่คือการให้พี่น้อง ลิ้น ลิ้นแตกหน่อ โอ้ หก สอง ก็จะเอาไปสองดอกเองจ้ะ เฮ้ย ข้างในพุ้นน่ะ อยู่ฮังมดแดงป้าเนาะ โอ้ ตาย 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 อยู่ในฮังมดแดง โอ้ย มดแดงล้วนๆ เลยจ้ะ หน่อแบบน้อยจ้ะ หน่อนี่ประมาณโลกว่าไปหน่อนี่ แต่ว่ามดหลายแฮงจ้ะ โอ้ย หน่อโลอีหลีจ้ะ หน่อนี่ สุดยอดเลยจ้ะ นี่อีกหน่อหนึ่งอยู่ข้างล่างจ้ะพี่น้อง แมงว่าท่านเห็น แต่ว่าสิสู้กับมดจั่งใดเท่านั้นล่ะจ้ะ มดเต็มเลยจ้ะ ออกมาข้างนอกพุ่นละมด โอ้ย เสียมกะหลุดโบกบัดนี้ พี่น้องเอ้ย หน่อใหญ่กว่าหม่องหั้นอีก หน่อนี่ 2 โลจ้ะ หน่อนี่บ่แม่น 2 โลแล้วพี่น้อง สะโพกสะโพกแล้วจ้ะ หน่อนี่น่าจะ 3 โลพุ้นเด้อ ใหญ่แฮง โอ้ สับบ่ถึงหมดอีก มดหลายแล้วเฮ็ดยาก พี่น้อง มดเต็มโทรศัพท์เลยล่ะ โอ้ย หน่อนี่ 3 โลคักคักพี่น้อง มดเต็มโทรศัพท์เลยจ้ะ แบบใหญ่จ้ะ โอ้ย บ่ไหวแล้ว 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 โอ้ย สองหน่อนี่ย่างต่ำๆ ก็ 3-4 โลได้พี่น้องนะ มดหลายแฮงจ้ะพุ้นนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อจ้ะ ก่อเดียวบ่ทันได้ไปไสอยู่จ้ะพุ้นน่ะ โอ้ย หน่ออยู่กลางกอ แล้วก็ต้องสู้กับมดลิ้นอีกแล้วจ้า บ่ทันได้หนีจากกอมดลิ้นเลยจ้ะ หนึ่ง สอง สาม มดลิ้นแตกฮังต่อจ้ะ <laughs> เอา สองหน่อพุ้นตัวนี้พี่น้อง หน่อนี่ก็ 2 โลคักๆ หน่อนี่ เอาจั่งใดดีเนาะ จั่งใดดีเนาะ เอาไว้แล้วพี่น้อง มดลิ้นหลาย มดลิ้นเต็มโทรศัพท์แล้วจ้ะ เนี่ย เสื้อสีได้ มันเป็นกระแดงกระดัน ออกจั่งใดล่ะจ้ะ ใจเย็นๆ เข้าไว้พี่น้อง สู้กับมด สู้กับมด ใจเย็นก็บ่ได้ ใจร้อนก็บ่ได้ โอ้ย หน่อนี่บ่ต่ำกว่าโลจ้ะ สุดยอดดีๆ จ้ะมื้อนี้ แต่ว่าก็เอายากคือว่าล่ะจ้ะ มดลิ้นอีกแล้วจ้า หน่อใหญ่จริงๆ บ่แม่นน้อยๆ สุดยอดอีหลีจ้ะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เบิดจ้ะ ยังหน่อไอ้เหี่ยวเพิ่น หน่อแหนงเพิ่น เพิ่นขึ้นสูงแล้วเนาะ นี่มดกัดบาดเบิดพี่น้อง มดลิ้นหุ้ม มาวัดจะมือจ้ะ มดลิ้นหุ้มนี่ โอ้ย อันนี้ก็เอาบ่อยู่ อดปูมานำจ้ะมื้อนี้ มันมาเลาะเล่นน้ำ หาวิธีเอา นี่ก็ปวดหัวสิไปจั่งใดล่ะ เอาออกมาจั่งใดเนาะ หาวิธีเอาออก โอ้ย ในที่สุดพี่น้อง ในที่สุด เราก็ทำได้ แต่เราออกไม่ได้ โอ้ย เสียงก็หายบาดเหนียว อยากหัวแท้ละจ้ะ ใหญ่จริงๆ กอเดียวกันเลยจ้ะ กับหน่อลาย กอเดียวกันเลยจ้ะ หน่อนางดินพี่น้อง ปาดโถ ขาวจั๊วะ โอ้ย ตาสะออนเด้จ้ะ หน่อนางดินจะแม่นขาวงามคักจ้า อ่อนพร้อม สุดยอดจ้ะ โอ้ย คือจะแกงแซ่บเนาะจ้ะ กลับบ้านกันจ้า โอ้ย บรรยากาศดีมื้อนี้ กลับบ้านเรา ส่งเล่นขี้ตมพี่น้อง โอ้ย นั่นแม่กระจอดอยู่พุ่นจ้ะ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานนำกันจ้า ว่าน้องเมฆสิโชคสิหมานบ่จ้ะ มากับตัวหมู่สองคนจ้ะ บ่าวไอ้มันบ่ค่อยสำบายจ้ะ เป็นไข้ ไข้เบิดคืนพี่น้อง พอจะได้นอน น้องเมฆก็ออกมาหาหน่อไม้บ่ทันได้พอชั่วโมงจ้ะ ก็สิกลับแล้ว ตอนนี้ก็สิประมาณ น้องเมฆออกมาประมาณตี 5 ครึ่งจ้ะ ตอนนี้ก็จักโมงพี่น้อง พอแต่ 6 โมงสิ 7 โมงจ้ะ กลับไปนี่ก็สิไปหาเฮ็ดเวียกจ้ะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวสรุปผลงานนำกันจ้า ว่าสิโชคสิหมานปานใดจ้า สรุปผลงานของเช้ามื้อนี้จ้า อุ้ย หมานขนาด มีแต่หน่อใหญ่ๆ ไซส์บิ๊กๆ พี่น้อง สุดยอดอีหลีจ้า ความอลังการมื้อนี้ หาหน่อไม้อยู่สามก่อพี่น้อง ได้เมือบ้าน คักอีหลีจ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจลูกหลานจ้า ผิดพลาดประการใดลูกหลานก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้า มื้อนี้ก็หยุมกับมดแดง มดลิ้นพี่น้อง หยุมกับมดลิ้นอยู่จ้ะ มดลิ้นกัดเต็มตัวพี่น้อง แบบว่าฮังเพิ่นมักอยู่ในกอไผ่จั่งซี้จ้ะ พอมดลิ้นแตกฮังก็โอ้ย อยู่พื้นนี้มีแต่มดลิ้นนะจ้ะ ดำคือมือเลย คักอีหลีอยู่จ้า มื้อนี้โชคหมานคัก สุดยอดความหมาน ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปาลูกหลานไปไสเด้อจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนจ้า ฝากทางห้อยดินดินอีสาน บ่าวบอยแลนดินอีสาน บ่าวโตอีสานบ้านเฮานำจ้า สำหรับมื้อนี้น้องเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า ไว้พบพ้อกันมื้อใหม่มื้อหน้า น้องเมย์สิพาไปเลาะหาหยัง สิโชคสิหมานปานใด สิได้ส่ำนี้ หรือสิได้น้อยกว่านี้ หรือสิได้หลายกว่านี้ ก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลูกหลานแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า แล้วพ้อกันมื้อใหม่มื้อหน้าจ้า